กระทรวงวัฒนธรรมจัดงานใต้ร่มพระบารมี 243 ปี กรุงรัตนโกสินทร์ใน 3 พื้นที่ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาจัดพิธีบวงสรวงเทพยดา เนื่องในงานใต้ร่มพระบารมี 243 ปีกรุงรัตนโกสินทร์โดยมีพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณเป็นพราหมณ์ประกอบพิธีบวงสรวง นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธี ณ บริเวณลานหญ้าระหว่างอาคารมหาจุฬาลงกรณ์กับอาคารมหาวชิราวุธจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และเครือข่ายทางศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม จัดงานใต้ร่มพระบารมี 243 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 เมษายน 2568 ใน 3 พื้นที่ประกอบด้วย อุทยาน 100 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ทั้งนี้เพื่อร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ 243 ปี และเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี โดยนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้ขอเชิญชวนประสบนิกรชาวไทย ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ตลอดจนน้อมนำพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้จะทำให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์และความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม และช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจชาติ นอกจากนี้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพขสมก.ได้จัดรถโดยสารเพื่อให้บริการประชาชนผ่านสถานที่จัดงานณอุทยาน 100 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำนวน 4 เส้นทางคือ สาย 53 2-9 วนขวาเส้นทางวงกลมเทเวศสนามหลวง สาย 67 3-43 เส้นทางเซ็นทรัลพระราม 3 วัดเสมียนนารี สาย 73 2-45 เส้นทางหมู่บ้านเอื้ออาทรบึงกลุ่มสะพานพุทธ และสาย 73 2-46 เส้นทางสวนสยามสนามกีฬาแห่งชาติ